ทัดดาว เผยปัจจัย วอลเลย์บอลไทย แพ้ 3 แมตช์รวดประเดิม VNL 2024 สุดบู่ วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 กัปตันแนน ทัดดาวนึกแจ้งออกมาให้สัมภาษณ์หลังทีมชาติไทยพ่ายแพ้ต่อทีมชาติแคนาดา 1-3 เซต 21-25 13-25 25-20 17-25 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ส่งผลให้ทัพลูกยางสาวไทยปราชัยเป็นแมตช์ที่ 3 ติดต่อกัน โดยทัดดาวได้ชี้แจงเหตุผลที่ทีมแพ้ 3 แมตช์รวดไว้ว่า วันนี้มันอาจจะเป็นที่ตัวเราด้วยที่ทีมเราด้วยข้อผิดพลาดของเรามีค่อนข้างเยอะ และก็เป็นจุดที่เรายังแก้ไม่ได้พอถึงเวลาจะไปต่อได้ แต่สุดท้ายเราก็มาพลาดกันเอง มันก็เลยทำให้โมเมนตัมเทไปฝั่งตรงข้าม ส่วนเรื่องของสภาพจิตใจโดยรวมและความคาดหวังในแมตช์ถัดไป กัปตันแนนได้พูดไว้ดังนี้ สภาพจิตใจตอนนี้ก็เสียใจอยู่นิดหนึ่ง เพราะว่าความจริงเราตั้งเป้าไว้2แมตช์ มันก็เลยไม่ค่อยโอเค วันนี้ถึงเราจะแพ้แต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันต่อไม่ใช่ว่าเราเสียใจวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะไม่ทำหน้าที่ต่อทั้งนักกีฬาโค้ชและทีมงานทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป กำลังใจยังไม่หมด ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวไทยช่วยกันส่งกำลังใจช่วยเชียร์กันเยอะๆ